อ่ะทุกคน นี่คือหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน นี่ บอกเลยเหมือน97เลยใช่ไหม นี่คือของพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะและที่พิเศษไปกว่านั้นนะผมมีแค่นิดหน่อย และนี่ ซองเดิมจากวัด ซองแบบนี้คือซองแจกในพิธีนะครับอันนี้คือแท้ออโต้เลยนะครับถ้าแบบนี้นะ แจกในพิธีครับวันงานปลุกเสกเลยพ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะจังหวัดปัตตานีครับ ผู้ตำมวลสารผู้บทพลีมวลสารหลวงปู่ทวดปี2497วัดช้างให้และเวลาวัดช้างให้มีพิธีกรรมปลุกเสกพระเครื่องต่างๆจะต้องนิมนต์พ่อท่านเขียววัดห้วยเงาะไปปลุกเสกทุกครั้งนะครับ นี่แล้วก็รุ่นที่ท่านปลุกเสกและดังนะมีอยู่รุ่นหนึ่ง ปี2524แล้วท่านก็ปลุกเสก เนื้อว่านปี2497รุ่นแรกด้วยนะครับได้รับความไว้วางใจจากพระอาจารย์ทิมวัดช้างให้และนี่คือพระที่ท่านสร้างเองคิดดู นี่มวลสาร97มีอยู่แล้วครับแล้วก็เรื่องมวลสารหลวงปู่ทวดเนี่ยท่านชำนาญอยู่แล้วเพราะว่าตั้งแต่รุ่นแรกของวัดช้างให้ท่านเป็นคนบทพลีมวลสารเอง